สวัสดีค่ะ แจมค่ะ มาตามคำที่สัญญาไว้ก็คือวันนี้แจมจะทำ YouTube พูดภาษาไทยนะคะ โอเคอย่าว่ากันอย่าว่ากันแรงนะคะ ถ้าแจมแบบพูดผิดอะไรไปบ้าง ภาษาไทยก็ไม่ใช่ภาษาแรกของแจมเด้อ บางคนก็รู้ ขแมร ขแมรจ้า เดี๋ยววิดีโอต่อไปเดี๋ยวจะทำเป็นภาษาเขมรบ้างเนอะ แต่คือแจมจะใช้ภาษาอังกฤษเยอะมาก เอ่อบางทีอาจจะแบบเออใช้คำว่าเออเยอะอะไรอย่างเงี้ย เอ่อจะแบบต้องคิดมานิดหนึ่ง ก็เลยวันนี้เลยต้องเขียนคอนเทนต์นิดหนึ่งว่าจะคุยเรื่องอะไร โอเคนะคะ เดี๋ยวแจมจะเข้าประเด็นเลยละกัน ก็คือจะเล่าให้ฟังถึงเรื่องการ Quarantine คำว่า Quarantine ภาษาอังกฤษก็คือการกักตัวนะคะ อันนี้คือ state quarantine ก็คือการกักตัวของรัฐบาล แจมบินมาจากอังกฤษมาถึงเมืองไทยวันที่เจ็ดตอนเช้าตรู่ค่ะ จริงๆแล้วเราบินมาจากมากับไทยแอร์เวย์นะคะจริงๆแล้วเราต้องบิน สิบเอ็ด ชั่วโมง แต่ว่าเรามาถึงก่อนเวลา เรามาถึงเมืองไทยตีห้าครึ่งประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะต้องมีการแบบคัดกรองก่อนนะคะ คัดกรองแล้วก็เตรียมเอกสาร แล้วก็จะแยกออกแยกออกเป็นสองกลุ่ม ก็คือกลุ่มที่เขาจ่ายค่ากักตัวเองกับกลุ่มที่มีกลุ่มของกักตัวของรัฐบาล แล้วก็เขาก็จะจัดแยกเข้าไปที่รถบัสแต่ละคัน รู้สึกว่ารถบัสสองคันมาที่มาที่โรงแรมนี้ จะยังไม่ขอเอ่ยถึงสถานที่ก่อนนะคะว่าที่ไหน เพราะว่าเราจะมาคุยให้ฟังถึงทำทำอะไรบ้าง มีอะไรบ้างค่ะ ก็คือตอนที่บินมาบนเครื่องยอมรับว่าการบริการดีมากค่ะ แต่ว่าไม่มีหนังให้ดู คือปกติถ้าเราขึ้นเครื่องเราจะรู้ว่าเราจะได้ดูหนังหนังที่ออกใหม่ที่สุด แล้วเราก็จะได้ดูอะไรอย่างอื่นเยอะแยะมากมาย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ อาหารโอเคค่ะ พนักงานดูแลดีค่ะ การบินไทย ขอบคุณนะคะ <laughs> มีน้องคนหนึ่งน่ารักมากน้องผู้ชาย ถามว่าถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวจะเอาอาหารมาให้อีกอะไรเงี้ย น่ารักดี แล้วก็ โอเค เดี๋ยวจะวกไปวนมานะคะพออยู่บนเครื่องไม่ได้ดูหนังไม่ได้อะไรก็ จำก็เพลียจากจากการเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เกือบตกเครื่อง <laughs> และน้ำหนักก็เกินสิบ สิบเก้ากิโลเลยต้องแบบวุ่นวายไปหมดเลยต้องเอาของออกต้องแบบฝากเพื่อนกลับไป แล้วก็ พนักงานมาบอกคุณมีเวลาอีกสองนาทีนะคุณต้องไปแล้วนะคือแบบ oh my god ต้องแบบรื้อเอาทุกอย่าง ออก เลยไม่มี ของใช้ส่วนตัวมามากมาย เอ่อของที่จะเอามาแล้วทิ้งไว้ที่เมืองไทย ก็ไม่ได้เอาติดมาด้วย ค่ะก็เลยแบบ ฉุกละหุกนิดหนึ่งแต่ก็สุดท้ายได้ขึ้นเครื่อง แล้วก็ได้มาถึงเมืองไทยนะคะ อ่ะเล่าให้ฟังถึง part ที่ว่าตอนที่เราอยู่ที่ที่ airport แล้วเนาะว่ามีการคัดกรองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ได้ มาถึงโรงแรมเรามาถึงโรงแรมปุ๊บ รู้สึกว่ามี bus หลายคันนะคะแต่รู้ว่ามีสองคันที่มาที่นี่แล้วเราเป็น bus คันที่สองที่เราได้ลงมาเราก็เห็นว่า bus คันแรก เเขาก็มีการแบบลำเลียงคนขึ้นไปก่อน เอ่อ แล้วพอพอเขาเสร็จ ในกลุ่มในรถของเราเขาก็ให้ลงมาแล้วให้ทุกคนนั่งตามจุดที่เขาจัดไว้ให้แล้วก็จะมี คนที่เขาดูแล เรื่องการกักตัวเขาก็จะมาอธิบายให้เราฟังถึงกฎระเบียบคุณต้องทำอะไรยังไง แล้วเขาก็จะมี มีมีข้อมูลไว้ให้เราด้วยให้เราได้อ่านดูตามกฎตามระเบียบที่เราต้องการเนี่ยแหละค่ะว่าโอเคการกักตัวมีอะไรต้องมาสแกน คิว อาร์ code นะคะเพิ่งเข้าไปที่กลุ่มของ ไลน์ สามกลุ่มทั้งหมดมีกลุ่มแพทย์ที่ดูแล กลุ่มทางด้านโรงแรมดูแลเรื่องความสะดวก ปัญหาจิปาถะเรื่อง น้ำไม่ไหลไฟดับนู่นนี่ก็คือประมาณนี้ค่ะแล้วก็จะมีกลุ่มของร้านค้าที่เราสามารถสั่งของได้อะไรนู่นนี่ค่ะ แล้วก็ ถ้าแบบมีอะไรฉุกเฉินเราก็กดศูนย์เพื่อ โทรลงไป ข้างล่างก็จะมีคนคอยดูแลเราตลอดถือว่าการดูแลดีค่ะดี ดีมากถึงมากที่สุด <laughs> สำหรับการกักตัวฟรีของรัฐบาลนะคะ ตบมือให้ ทีมงานหน่อยค่ะ โอเค พอเราสแกนเข้าไปปุ๊บ ในใบนี้ก็คือก็จะมีการบอกอ บอกตารางอะไรเงี้ยค่ะว่าอาหารจะมากี่โมง ก็จะอาหารก็จะมามีรอบเช้า หกโมงถึงแปดโมง แล้วก็รอบเที่ยงน่าจะสิบเอ็ดโมงครึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะถึงเที่ยง เอ่อก็หน้าห้องก็จะมีโต๊ะเล็กๆค่ะจะมีตั้งไว้ให้หน้าห้องของแต่ละห้อง เพื่อ เขาจะเอาอาหารอะไรมาตั้งไว้ให้เราตรงนั้น พอเขาจัดตั้งวางเสร็จปุ๊บเขาก็จะไลน์เข้ามาในกลุ่มไลน์ว่า อาหารมาตั้งไว้ให้แล้วให้กลับให้ให้ออกไปเอา คือจะจะไม่ค่อยเราจะไม่ค่อยแบบได้ได้เจอกันเลยได้แทบจะไม่ได้คุยกับใครเลย อย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นพอเรา ทานอะไรเสร็จของ ที่ที่ต้องทิ้งขยะก็จะมีขยะแยกให้เราสองสองถุงสองเซตสองสี มีสีแดงกับสีดำสีแดงก็คือเป็นแบบ เหมือนมาจาก น้ำลายหรือว่าอะไรที่แบบมามาจากตัวเราเลยอะไรประมาณนี้ค่ะสั่งน้ำมงน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะจะอยู่ในโซนสีแดงตรงนี้ของถุงถุงขยะสีแดง ถุงขยะสีดำก็จะเป็นถุงขยะที่มาจาก ขยะธรรมดาขยะเกี่ยวกับทางอาหารเศษอาหารจิปาถะพวกนี้นะคะ แล้วก็ก็ขยะเขาก็ เราก็จะมัดปากถุงแล้วก็มาตั้งไว้ข้างนอกเขาก็จะมาเก็บช่วงประมาณบ่ายอะค่ะ หลังจากที่เขาเอาอาหารเย็นมาให้เราเสร็จนะคะ อาหารก็ส่วนมาก ก็จะเป็นแบบ ไทยๆประมาณนี้ค่ะอาหารออกไทย มีมื้อหนึ่งอร่อยมากเป็นเหมือนคล้ายๆผัดกะเพราอะไรเงี้ยค่ะแต่ แต่สำหรับเราแล้วคือ เอ่อ จะจะทานอาหารอีกแบบหนึ่งนิดนึงจะเป็นอาหารแนวเพื่อสุขภาพนิดนึงอะไรพวกนี้ค่ะ ก็เลย วันที่สองที่วันแรกกับวัน วันที่สองที่เราไม่มีอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้สั่งของมาเพิ่ม ก็จะมี option ให้เราสั่งของเข้ามาได้เพิ่มนะคะว่าเราอยากได้อะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือ เขาจะเขาจะบอกว่าอะไรเราสั่งมาได้อะไรสั่งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะพยายามไม่ให้เราตุนอาหารไว้เยอะเพราะเขาไม่อยากให้เราเสี่ยงในการ เอ่อ เอ่อ อะไรกับการเอ่อ อาหารเป็นพิษอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ขอโทษด้วย เอ่อค่ะก็คือเขาไม่อยากให้เราเสี่ยงเพื่ออาหารเป็นพิษ จะได้ไม่ไม่ต้อง เอ่อเสี่ยงเพื่อการในเข้าออกโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็กระดาษอีกใบหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ ก็คือ จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับว่ากรอก กรอกว่าหลังจากที่เราเสร็จ เสร็จจากการกักตัวเนี่ยค่ะ ว่าเราต้องการจะไปไหนต่อ กลับภูมิลำเนาเดิมหรือว่าไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมี ทางทาง รัฐบาลก็จะจะส่งเราไปจัดส่งเราไปเลยนะคะ ถึงถึงสถานที่แต่เขาจะไม่ส่งในตัวของกรุงเทพ ที่นี่นะคะ แล้วก็จะมี option จะมี จะมี option ให้เลือก จะจะมี จะมีข้อให้เลือกอยู่สาม สามข้อก็คือเอ่อจะให้ญาติมารับ จะให้เขาไปส่ง หรือจะให้ทางรัฐบาลไปส่ง หรือว่าจะ เอ่อ จะเดินทางด้วยเอ่อเอ่อการบริการเองหรือว่าเอ่อ กับแท็กซี่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่าอันนี้ก็คือเราต้องกรอกเข้าไปอันเดี๋ยวแต่จำเพิ่งเพิ่งกำลังจะตัดสินใจก็เลยเดี๋ยวจะกรอกแล้วก็จะส่งส่งไปให้เขาส่งไปให้ทางคนที่ดูแล พร้อมกับ ถ่ายรูปส่งเข้าไปในไลน์ พร้อมกับคีย์การ์ดนะคะว่าเรามาจากห้องไหนแล้วเขาก็จะดำเนินการให้เรา ทุกวัน วันละสองรอบตอนเช้า กับตอนบ่ายเราต้องเช็คอุณหภูมิของร่างกายว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ แล้วก็ถ่ายรูปพร้อมกับบัตร ว่ามาจากห้องไหน แล้วก็ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มของแพทย์ ค่ะเพื่อดูอุณหภูมิของร่างกายเรา อพอมาถึงตั้งแต่วันแรก หลังจากที่เขา สัมมนา ชี้แนะว่าต้องทำต้องต้องต้อง ต้องทำอะไรบ้างต้องปฏิบัติยังไงอะไรอย่างเงี้ย ช่วงช่วงบ่ายของวันแรกเราก็ได้ตรวจ โคโรนา ได้ตรวจโควิด ครั้งแรกตั้งแต่มาถึงเมืองไทย วันแรกที่เรามา เอ่อ เวลตอนที่อยู่อังกฤษเคยเคยไปตรวจ แต่เขาให้เราตรวจเองโดยที่จะมี จะมีเอ่อ เอ่อ คนคอยบอกว่าโอเคเราต้องแยงเข้าไปลึกขนาดไหนคว้านกี่รอบหลังจากนั้นเราก็มาแบบ ล้วงที่คอ มันก็รู้สึกทรมานนะคะ ถ้าคนไม่เคยตรวจก็อาจจะไม่เข้าใจถ้าคนเคยตรวจก็น่าจะเข้าใจใช่ไหมคะ แต่ตอนที่มาถึงวันแรกก็จะมีคนตรวจให้เรา โอ้ <laughs> บอกเลยว่ามัน เขาแยงไปลึกมาก <laughs> ลึกจนแบบเราแบบแทบจะ พุ่งออกมาแล้ว <laughs> ตอนที่เขาแยงเข้าไปที่จมูกคือแบบน้ำตาไหลเลยค่ะ <laughs> เข้าใจค่ะ นั่นคือเอ่อ เอ่อทางแพทย์เขาต้องทำนะคะ <laughs> เอ่อไม่ไม่อยากจะคิดถึงรอบที่สองและรอบที่สามเพราะว่าเราต้องตรวจสามรอบก็คือเอ่อวันแรกที่มาถึง คิดว่ารอบต่อไปน่าจะเอ่อครึ่งทางของการกักตัว แล้วก็รอบที่สามคือก่อนออกจากการกักตัว อ่าแล้วก็เอ่อ ข้อมูลในการกักตัวเนี่ยค่ะก็จะเขาก็จะมีเอกสารให้เราติดตัวไป ว่า ว่าเรา มาแล้วเราก็เคยผ่านการกักตัวแล้วเราเคยได้ตรวจโควิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะอันนี้คือหนึ่งหนึ่งใน กระบวนการของการกักตัวนะคะ อันนี้มามาพูดให้คนที่กำลังจะเข้า เข้าการกักตัวของของ ของรัฐบาลว่าคุณต้องผ่านอะไรไปบ้างคุณต้องทำยังไง คิดว่าน่าจะเท่าที่รู้น่าจะมีหลายโรงแรม ที่ที่ ที่รัฐบาลใช้ในการกักตัวอันนี้คือแค่หนึ่งในโรงแรมนะคะที่อยู่ก็คือ ห้องถือว่าโอเคมากเลยค่ะก็จะมีห้องจะเข้ามาก็จะเป็นห้องครัวเล็กๆที่เอาไว้ ล้างมีถ้วยมีชามให้นิดหน่อยมีตู้เย็นเล็กๆมีน้ำให้หกสิบขวด มี กาแฟให้กาแฟซองก็มี มี มีผงซักฟอกให้ซองเล็กๆมียาสระผมให้มีสบู่ก้อนเล็กๆให้มีมีแปรงมียาสีฟันเล็กๆให้มีทิชชู่นิดหน่อย ค่ะก็จะมีของพวกนี้ให้แล้วก็จะมีในไลน์ของร้านค้าถ้าเราต้องการอะไรเพิ่มเติมหลังจากนั้นก็คือให้เราสั่งเข้าไปนะคะ ของพวกนี้ถ้าเราหมดน้ำถ้าหมดหรือว่าทิชชู่ถ้าหมดให้เรา เอ่อเราต้องสั่งเองนะคะเราต้องดูแล ตัวเอง พูดถึงการกักตัว แล้วการใช้ ใช้เวลายังไงให้เป็นประโยชน์ <laughs> โดยที่ เพราะว่าในห้องในห้องของแจมคือทีวีมันใช้ไม่ได้ แล้ว ได้ได้ได้แจ้งไปแล้วแล้วก็เขายังไม่ได้รับแจ้ง จน มี ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น มีเขาโทรมาบอกว่าอ๋อเพิ่งได้รับข่าวว่าทีวีใช้ไม่ได้เขาก็เลยโทรขึ้นมาให้ให้เราเป็นคนจูนเข้าเอง อ่าแต่แต่อันนั้นไม่ใช่ปัญหาใหญ่ค่ะ เพราะว่าปกติจะไม่ค่อยดูทีวีเท่าไหร่ค่ะ คือจำจะดูสารคดีเยอะมาก แล้วก็จะฟังเพลงเยอะมาก แล้วก็จะใช้เวลากับการเรียนรู้ สอนตัวเองเรื่องการอ่านการเขียนอะไรเงี้ยเพราะจำเป็นคน ไม่ได้เรียนจบมาสูงค่ะ บอกเลย จริงๆจำจบแค่ป หกโรงเรียนวัดเนาะ <laughs> แต่ว่าการศึกษาไม่ได้เกี่ยวกันนะคะ ทุกวันคือเราอยู่ที่โรงเรียนนะคะ อันนี้คือความคิดของแจมนะคะ ค่ะ ก็เอ่ออันนี้คือเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์แล้วก็การใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วด้วยการที่ เรามาจากเมืองนอก คนปกติเราจะรู้ว่า jet lag jet lag คืออาการที่ ที่เรามาจากอีกเวลาหนึ่ง แล้วเรามาถึงอีกเวลาหนึ่งก็จะเป็นการปรับตัวอะไรเงี้ยค่ะ ปรับอุณหภูมิ โอเคก็คือห้องเป็นห้องแอร์ก็โอเคดี เอ่อเพราะว่าข้างนอกค่อนข้างจะร้อน แต่ก็ชอบอากาศร้อนนะคะ มันเหมาะกับการออกกำลังกายมาก ตรงระเบียงที่มีให้ เราออกกำลังกายตรงนั้นแล้วเหงื่อมันออกดีมากค่ะ <laughs> ดีจริงๆ เอ่อจำก็พยายามใช้เวลาตรงนี้เพื่อดูแลสุขภาพ อ่า เพราะว่าจำคิดว่าการออกกำลังกายมันสำคัญ มัน อ่า มันสำคัญ ในหลายๆอย่างในหลายๆเรื่อง อ่า มัน อ่า อ๋อ หาคำพูดไม่เจอ <laughs> ขอโทษด้วย <laughs> โอเค พูดถึงเรื่องการออกกำลังกายมันสำคัญ แล้วมันก็เป็นการฆ่าเวลาที่ดี แล้วก็ อยากให้ทุกคนหันมาออกกำลังกาย และก็รักสุขภาพค่ะ เพราะว่ายิ่งในช่วงโควิดช่วงนี้มันเป็น โรคที่เข้าถึงคนที่สุขภาพไม่ค่อยจะโอเค ถ้าเราสุขภาพดี มันก็เป็นเกราะป้องกันเราอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ การดูแลของวิธีการดูแลของตัวเองของแจมเองนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือแจมจะกิน วิตามินวิตามิน บี สาม นะคะ แต่ก็ไม่ได้กินทุกวันนะคะ ก็คือจะกินจะกินบ้างไม่กินบ้าง แล้วแต่บางทีก็กินแค่ครึ่งเม็ด เพราะว่ามันจะเม็ดใหญ่ แจมก็จะมี เมลาโทนิน เมลาโทนินนี้จะเป็นแค่ สารสกัดมาจากผลไม้ ช่วยกระตุ้นสร้าง หลั่งฮอร์โมนเพื่อเพื่อให้ช่วยช่วยการนอนหลับ ให้ดีกว่าเดิม เพราะจำจะมีปัญหาเรื่องการนอนมาก หนึ่งเนื่องจากเป็นคนมีแรงเยอะ ถ้าไม่ได้ใช้แรงหมดไปภายในหนึ่งวัน ก็จะจะนอนจะไม่ค่อยอยากนอน แล้วก็เป็นคนที่ คิด ชอบคิดเรื่อง เรื่องงานเรื่องวางแผนว่าโอเคจะต้องทำนู่นทำนี่ เยอะ <laughs> ก็เลยยิ่งมีผลกระทบในการนอนนิดหนึ่งตรงนี้ แต่ เริ่มหาวิธีแก้ตรงนี้ได้แล้วด้วยการที่ว่า คิดอะไรจดลง <laughs> บันทึกลง ในในโน้ต <laughs> บันทึกไว้ให้หมด แล้วมันก็จะช่วยได้เยอะว่ามันจะไม่ มา มาเกาะแกะในหัวสมองนะคะ <laughs> อันนี้คือวิธีที่จำรับมือกับการมีปัญหาเรื่องการนอน วันนี้ก็เลย เอ่อ บอกตรงว่ามีปัญหาในการนอนตั้งแต่มาถึงแล้วค่ะอ่า ก็เลยได้โทรลงไปในกลุ่มในในในแพทย์ที่ดูแลว่าให้ช่วยช่วยตรงนี้นิดนึง เขาก็เลยส่ง ส่ง เหมือนคล้ายยา ยา แต่ไม่ใช่ยานอนหลับนะคะ เหมือนยาช่วย ช่วยในเรื่องการนอน อ่าส่งมาให้ อ่าเมื่อเมื่อคืนนี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็ เขาให้เกลือแร่มา อ่า เพราะว่าจำคิดว่าร่างกายจำน่าจะขาดอะไรสักอย่างหนึ่ง น่าจะอาจจะออกกำลังกายเยอะเกินไป หรืออาหารที่ได้โภชนาการไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จำก็พยายามพยายามแก้ไขด้วยกัน สั่งสั่งของมาเพิ่ม จำสั่ง เอ่อมะเขือเทศแตงกวาแล้วก็ไข่ต้มมาไว้เพิ่ม มาตุนไว้เพิ่มกับตรงนี้ แล้วก็ตอนที่โทรไปหาทางแพทย์ขอให้แพทย์อ่า อ่าขอให้ทางครัว เขา เขาจะปรับเปลี่ยนอาหารให้จำนิดนึง ก็คืออาหารที่เขามีจัดให้อยู่แล้วก็เขาขอแบบนั้นมาไม่ต้องอะไรมากมาย แต่ เขาเขา จะเลยขอเป็นผักต้มเพิ่มขึ้นมาในอาหารแต่ละมื้อ คือสำหรับจำเองจำค่อนข้างจะ จะรักสุขภาพ เพราะว่าตอนเด็กๆ คือจำจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะ ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพคือตอนเด็กจำไป ไปเล่นห้องแม่และจำไปกินยา ยาของแม่ด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการ และเป็นยาจำไม่ได้คือยาอะไร แต่เป็นยาแรงมากซึ่งเป็นยาของผู้ใหญ่ อ่าและจำกินไปตั้งสองเม็ด และหลังจากนั้นคือ อ่า ระบบร่างกายจำพังไปเลยค่ะ พังและจำก็ใช้เวลานานมากหลายปีจนกว่าสุขภาพเริ่มจะดีขึ้น และจำก็มา ปฏิญาณตนกับตัวเองว่าโตขึ้นจะดูแลสุขภาพให้ดีที่สุด และจำก็ทำค่ะ แล้ว ผลที่ได้รับมันดีมากค่ะ เลย เลยพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายการดูแลสุขภาพเยอะหน่อยในคลิปนี้นะคะ เพราะมันผลพวงไปถึงกับ เอ่อ เอ่อ มันพ่วงกันไปหมดนะคะ ทางด้านความคิดอะไรอย่างเงี้ย ทางด้านความรู้สึก เพราะว่าตอนที่แจมอยู่ที่อังกฤษ เอ่อ แจมได้ดูสารคดีเยอะ และมีสารคดีหนึ่ง ซึ่งเขา เขามีการตรวจสอบขึ้นมาว่า คนไทยตอนนี้ เอ่อ ประเทศไทยตอนนี้มี มี เอ่อ โรคซึมเศร้ากับการฆ่าตัวตายเยอะมากถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่มีโคโรนา คือตรงนี้จะรู้เลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่โคโรนาเนี่ยค่ะ จะมีเพื่อนหลายคน คนรู้จักหลายคนที่ตัดสินใจฆ่าชีวิตตัวเอง จำเสียใจกับ ขอโทษด้วย แป๊บหนึ่งนะคะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่เสียคนที่คุณรักไป เพราะฉะนั้นฉันเชื่อว่าโควิดครั้งนี้มันไม่ได้ง่าย ที่ทุกคนจะต้องสู้กับมัน คนบางคนเขารับมือได้ง่าย คนบางคนเขารับมือได้ยาก แต่อยากจะให้คนที่รู้จักกันและมีกำจันจะเป็นคนอยากช่วยส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนผ่านตัวเรื่องตรงนี้ไป ผ่านจุดตรงนี้ไปด้วยกัน อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ อ่า ขอโทษด้วยนะ อ่า ค่ะ คืออยากให้ทุกคนผ่านเรื่องแย่ๆไปด้วยกันนะคะ สู้ๆ <laughs> เอ่อ ยิ้มไปด้วยกัน พยายามมอง มองหาพลังงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราผ่านเรื่องตรงนี้ไป จริงๆมันก็ถ้าเรามองเป็นนะคะ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกค่ะ อยู่ที่มุมมองจริงๆ เราอาจจะเจอเรื่องแย่กว่านี้ด้วยซ้ำภายในอนาคตเราก็ไม่รู้นะคะ แต่ ถ้าใครเป็นเพื่อนกับแจมหรืออะไรแล้วแต่ถ้าแบบรู้สึกแย่อยากมีเพื่อนคุย หรืออยากมีเรื่องอยากปรึกษาอะไร โทรมาได้ติดต่อหาได้ค่ะ แจมพร้อมที่จะรับฟัง ถ้าตรงไหนที่แจมช่วยได้ แจมพร้อมที่จะช่วยค่ะถ้าไม่ไม่เหลือบ่ากว่าแรงนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็เลยอยาก อยากให้ ทุกคนสู้ๆนะคะอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะทิ้งไว้ก่อนไป ก็คือ อ่า อยากให้ คนรู้ว่าในมุมมองของแจมทำไมแจมถึงมีมุมมองแบบนี้ เพราะว่า ตอนเด็กๆจำได้ แม่เคยพาไปไปวัด แม่ชอบพาไปวัดนะตอนเด็กๆ <laughs> แล้ว พระอาจารย์เคยให้อันนี้มาค่ะ อันนี้จะเขียนไว้ว่า พิจารณาตัวเองตักเตือนตัวเองแก้ไขตัวเอง และจำก็มีใบนี้ติดตัวไปตลอด ตั้งแต่ตอน น่าจะอายุสิบกว่าประมาณสิบเจ็ด สิบแปดมั้งคะน่าจะได้ใบนี้มา แล้วจำก็ไปเคลือบแล้วจำก็พกติดตัวไปตลอด ไปไหนอีกจำก็พาไปด้วยไปประเทศอะไร เดินทางเมื่อไหร่จำก็จะมีติดตัวไปด้วยเพราะจำเชื่อ เชื่อในเรื่องนี้ เห็นบางคนเขามองแจมเขาอาจจะคิดเขาเคยมีคนบอกว่าไปไปวัดมั่งนะ <laughs> สวดมนต์มั่งนะนั่งสมาธิมั่งนะเขาอาจจะไม่รู้จักแจมค่ะคือ จริงๆเห็นแจมอยู่กับฝรั่งเยอะบางคนเขาก็รู้ว่าแจม มีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติเยอะ คุณรู้ไหม สิ่งที่แจมคุยกับเพื่อนชาวต่างชาติส่วนมากจะคุยกันถึงเรื่อง การทำบุญเรื่องพระเรื่อง การสร้างวัดเรื่อง เอ่อวัฒนธรรม อะไรพวกนี้เยอะมาก ค่ะ แล้วก็วัดที่ที่บ้านแจมนะคะ มันจะมีสามประตูทางเข้า หนึ่งในประตูทางเข้าอ่ะมีชื่อของแจมสลักอยู่นะคะ กับชื่อของครอบครัวแจมสลักอยู่สำหรับคนที่เคยมองแจมและเคยว่าแจม เข้าวัดบ้างนะทำบุญบ้างนะแจมทำนะคะแต่แจมทำ แจมแจมทำ ในที่ที่แจมอยากจะทำ แต่ว่าสิ่งที่แจมคิดว่ามองในเรื่องการบาปบุญคุณโทษแจมคิดว่าคนที่เขา ต้องการความช่วยเหลือณตรงนั้นสัตว์หรือว่าอะไรแล้วแต่ที่ต้องการความช่วยเหลือณตอนนั้นถ้าแจมได้อยู่ตรงนั้นหรือแจมช่วยได้แจมจะช่วยตรงนั้นแจมคิดว่า อันนั้นคือการทำบุญ ที่ดีที่สุด สำหรับมุมมองของแจมนะคะ การเข้าวัดก็ดีค่ะ ก็ใครที่มองตรงนี้ก็ทำทำอะไรก็ได้ทำให้ทำแล้วสบายใจ โอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยววิดีโอต่อไป จะพยายาม คุย หรือว่าใครอยากให้แจมพูดถึงเรื่องอะไรก็บอกนะคะ วันนี้เป็นวิวของของห้องนอนหลังห้องนอน ถ้า ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะ จะเดินจะพาดูห้องนะคะ หรือว่าจะดูวิดีโอครั้งที่แล้วที่พูดภาษาอังกฤษ อันนั้นก็ได้พาพาเดินดูห้องอยู่ ถ้าอยากให้แจมพูดถึงอะไรก็ก็ส่งข้อความบอกมานะคะ จะรีวิวให้ให้ดู เดี๋ยว ก่อนไปจะฝากไว้นิดหนึ่งไม่แน่วิดีโอต่อไปอาจจะทำอีกภาษาหนึ่งอ่า โอเค ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ทุกคนสู้ๆ แล้วก็นอนหลับฝันดีค่ะ สวัสดีค่ะ